สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มหาจักร Channel นะครับ อยู่กับผมเพชร Application Engineer นะครับ วันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ Shure ANIUSB-MATRIX นะครับ เป็น ยู เอส บี Audio Network Interface จากทาง Shure นะครับทำหน้าที่เปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างไมโครโฟนและลำโพงนะครับในระบบเครือข่าย Dante นะครับผ่านการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี พูดง่ายๆว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะสามารถทำให้คุณนำไมโครโฟนคุณภาพสูงนะครับมาใช้งานร่วมกับการประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม conference ต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตของคุณก็สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายครับสามารถใช้งานร่วมกับ Shure เอ็ม เอ็กซ์ เอ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์หนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าศูนย์สอง และ เอ็ม เอ็กซ์ เอ เก้าสองศูนย์ ที่มี IntelliMix ดี เอส พี ภายในได้ครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับว่ามีพอร์ตการเชื่อมต่ออะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับเป็นพอร์ต LAN ที่สามารถจ่ายไฟผ่าน PoE switch ได้ภายในเส้นเดียวเลยนะครับ ยู เอส บี Type B นะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับระหว่างคอมพิวเตอร์หรือว่า device ต่างๆ ที่อยู่ในห้องนั้นนะครับจะจ่ายได้ทั้งขา in และขา out เลยนะครับรวมไปถึง Analog Input และ Output นะครับให้มาอย่างละหนึ่งช่องนะครับ และยังมี ดี เอส พี พื้นฐานนะครับที่เป็น Parametric อี คิว นะครับรวมไปถึง Limiter นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน Mute ต่างๆนะครับผมหากต้องการฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับและอยากได้จำนวน Output Input ที่มากขึ้นนะครับก็ขอแนะนำเป็นตัว IntelliMix พี สามร้อย นะครับก็จะได้ฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อทางเรานะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับมหาจักรโปรและ ShureThailand ครับสำหรับวันนี้ผมเพชร Application Engineer ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ